โอ้โห คู่รักข้าวใหม่ปลามันปล่อยภาพสุดสยิว งานนี้ก็ลงอ่างไปเลยจ้า ควงแฟนหนุ่มเข้าประตูวิวาห์กันไปเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา สำหรับพิธีกรสาวคนสวยอย่าง เอเอร์-ภัณฑิลา ฟูกลิ่น กับเจ้าบ่าวนักธุรกิจ ไอรัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ ท่ามกลางบรรยากาศงานแต่งที่เต็มไปด้วยความสนุกและความอบอุ่น มีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการเข้าร่วมจำนวนมาก และล่าสุดในอินสตาแกรมของแอร์ เธอได้โพสต์ภาพระเบิดความแซ่บลงอ่างกับสามี พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าเราคือคู่รักนักดื่มค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากนั้นมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้องดื่มต้องมาคืนนี้แน่ เฮ้ยแม่แซ่บมาก แม่ร้อนแรงสุดๆครับ น้องต้องมาแล้วนะแม่ เลิศมากน้องแอร์น้องไอซ์ว้ายเลิศโอ้ยร้อนแรงแบบนี้ baby ต้องมาละนะ